มดเป็นเพลงโจ้ยเสร็จแลที่พี่ต้นนี้น่จะได้ลองเพื่อ่ลองเยอะกว่าดีเนาะจริงๆแล้วพี่ไม่ชอบลองเพลงของพลังเสียงมากๆนะพี่ชอบลองเพลงที่มันแบบเดือนนี้เออ no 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 you

สุดยอดละชอบมากทาอะไรด้เนี่ยี่เอกลักษณ์พี่เคยบวชไ้มพี่เออเขาจะมีสักอย่างมัวเป็สมการม2อะไรสักอย่างอ่ะมันชอบพี่เคยบวชไหมไม่เคยบวชนะเคยนะเคยบวชเหรอดี๋ยวอยากบวชอย่านเคยบวชนเองนไหพี่กำลังคิดว่าจะบวชมันอยู่ม2เพื่อทำไเพื่อนเราชวนไปก็เลยไปแต่ง่ายดีว่ะมันเป็นมันเป็นโครงการของโรงเรียนบวชให้ในหลวงอ่ะ บดจริงๆอ่ะพี่เอาพี่โกนหนวดบาดหัวแล้วตอนม,มอตอน้นแบบเป็นสิวเป็นสิวอ่ะสิวเยอะ,ะอ่ะมันสิวขึ้นหัวตอนเป็นสิวเยอะจริงๆแล้วพราะว่าเลือดไหลลงอย่างเงี้ยแล้วสหรับเวจ้าขมิ่งทางหัวแสบแอะแล้วตอนเช้าจะมีตอนเช้าวนนันทีขึ้นจนผะมาปูอ่ะมาปูแบบเราเห็นูกอ่ะตื่นได้แล้วลืมตาได้เออเหมือนเนี้อ่ะ,อะ เขาบอกเขาบอกไงพี่เขาบอกว่าเรายยุทธ์แรกของเราคือให้นักเรียนนะครับศึกษาพระธรรมแล้วก็นอนเร็วๆแล้วก็ตื่นเช้าๆก่อนเราค่อยดูศพของซูนามิอ่ะพี่แบซูนามิแบบอะไรพวกเนี้ยแบบนอนไม่หลับจะไปไม่ได้ยังไงบ้าะไม่ไม่ดูอ่ะสอนอะไรมานะเออนอนไม่หลับนอนไม่หลับคือเ้าก็จะเรียนดีๆคนน่า ผมแซวว่าผมมีบุบญผมบวชให้พ่อแม่แล้วแล้วทนี้เรา้ทำบาปใพ่อแม่อยู่ James where uh f e e นี่ g c ไม่นั่ <What? S 2> นแหอะทเไมไม่กลัว่ะไม่ลลไมฉัดึงคนไม่หอไม่ไม่กล,ลัวจ็ตอบให้คำถามได้บ้างว่าอยู่ไหน

ใช่ไเหมือนนน้าแม่เจมเหมือนเดิมแหละเจมทำไมกันโตขึ้นแล้วแกตาเล็กลงมาได้ไหมเท่าเดิมป่ะพี่รู้ว่าคนเราอ่ะดวงตาตั้งแต่เกิดจนจนตายดวงตาเท่าเดิมไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ๊รู้ว่าแต่มื่ตกลงมา เออบางคนก็หนังตกลงมาน้ำมันตาไม่รู้ลูตาโตกว่าพี่มั้ยลูกตาเท่าเดิมพี่ตาขาวพี่ตาโตวไปจริงจริงพี่เป็ต้นตาโตสุดแล้วเลยผมดูผมดูอะไรลองดูลองมาเอ้ยลองจัดไอทีผมดูรายการผมดูรายการผลงหน้าพี่รายการที่เขาเป็นงานการแบบว่าแบบรายการเมื่อก่อนมันกมเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเที่เขาหนังไปใส่ใจกรรมตาแล้วให้ทำใตาโตที่หนังขนาดเป็นแปลกเหรอรแต่เกิดมาลูกตาอะไรเท่าเดิมแต่เกิดโตพี่ เดีนี้มีคอนแทคเลยแลมันกินลูกตาดำเลย่เ้เดวตัวให้ข the like <Thing S 2> ึ <ình> ้นเอาี่ไหมดีขแล้วดีขเลยนีขึ้นใช่หกลัวตัวเอของไม่ดีขึ้นอ่ะพ่อไปว่าตอไปทำตุ้มแพ่อแม่่ดนะโอเคโอเค

คนร้องเขป็นใครนะชนะการประกวดอะไรเะ Crazy d เขาเป็นใครอ่ะเป็นนักร้องคนงชอบเพลงนี้ใช่ไหมหนซันจ้าเป็นชีโรนเฮ้ยที่ชอบอนกรนหมันชอบของมันชอบของเพลงอะไรมันชอบของเพลงอะไร